สะดวกสบายครับในการซื้อของแล้วก็ได้โปรโมชั่นส่วนลด
ดีมากๆเลยครับ เอาไว้สะสมคะแนนสะสมแต้มไว้แลกส่วนลดได้ครับ
อยากเชิญชวนให้เอาตู้ ลงที่โรงงานครับ เพราะว่า ผมว่ามันดีครับเพราะว่าเวลาเราพักเบรกนะครับ ผมเราก็จะมีเครื่องดื่มและขนมขบเคี้ยวกินนะครับ
ก่อนที่ผมจะเข้างานผมก็ อาจจะมากดกาแฟแล้วก็ได้ส่วนลดจากแอปพลิเคชันด้วยครับผมมักจะชอบซื้อเป็นกาแฟขนมครับแล้วก็มาม่าผมเพิ่งสมัครเป็นสมาชิกครับตอนหลังจากสมัครแล้วก็จะได้ส่วนลดครับผมได้ส่วนลดทันทีแล้วครับ5 บาทได้ร่วมแคมเปญของทางแอป Sunvie
สะดวกสบายครับก็ เวลาเรามีเวลาพักเราก็จะมีร้านค้าในการซื้อ ก็คือเราสามารถที่จะมาหยอดตู้ได้ครับ แล้วก็ มีขนมแล้วก็น้ำให้เลือก ถือว่าเป็นตู้เลือกที่เยอะดีครับ เพราะว่าต้องทำงานเกี่ยวกับเครื่องจักรก็ต้องกินให้มันกระปรี้กระเปร่าหน่อย <laughs> ถือว่าเป็น ตู้ที่ตอบโจทย์ดีครับ สมมติว่าเราทำงานมีกะมีเวลาพักเป็นช่วงเบรกก็ไม่เหมือนกันไม่เท่ากันนะครับ ก็สามารถที่จะมากดได้นะครับ ประมาณนี้ อยากเชิญชวนนะครับ ผมก็ให้โรงงานอื่นนะครับ มีตู้ กดแบบนี้นะครับ ผมว่ามันสะดวกสบายดีมากครับ ผมแนะนำเลยครับ
มีตู้ในโรงงานสะดวกค่ะ สะดวกกับการเข้ากะ แล้วก็กับการกด ของด้วยค่ะ ปกติจะชอบซื้อ มาม่าขนมค่ะ น้ำดื่ม มีแอปพลิเคชัน Sunvie ค่ะ เป็นสมาชิกแอปพลิเคชันประมาณ 3 ปีแล้วค่ะ แอปดีมากๆเลยค่ะ
มีตู้ดีนะครับ จะได้แบบสะดวกสบายในการใช้งาน แล้วก็ได้ซื้อสินค้าอย่างที่เราต้องการ แล้วมีสินค้าที่ตอบโจทย์เราเยอะมากๆเลยครับ ผมมีแอปพลิเคชัน Sunvie ครับ ดีมากๆเลยครับ เอาไว้สะสมคะแนนสะสมแต้มไว้แลกส่วนลดได้ครับ
รู้สึกสะดวกครับที่มีตู้ SUN Vending ตั้งอยู่ในโรงงาน เวลากดขนมกดน้ำดื่ม เวลาที่ร้านค้าปิด มีแอปครับแอป Sunvie ก็สะดวกครับโชว์แต้มสะสมที่เวลาเรากด ซื้อของของตู้ SUN Vending ผมเคยใช้ส่วนลดด้วยครับจากการนำแต้มมาแลกตู้กด SUN Vending มีความสะดวกครับ สามารถกดได้ตลอด 24 ชั่วโมง เวลาว่างเวลาพักอย่างนี้ก็สามารถมากดขนมกดน้ำดื่มได้เลย
ดีมากเลยนะคะ เพราะว่าพี่ก็เข้ากะด้วย เวลาพี่หิวน้ำหรือหิวขนมพี่ก็สามารถมากดได้เลยค่ะ พอหลัง5 โมงมาก็จะไม่มีอะไรร้านค้าที่ขายอยู่ก็จะกลับบ้านตั้งแต่บ่าย 3แล้วค่ะ แล้วทีนี้ก็จะมีตู้นี้นะคะที่จะได้ใช้กดกินกัน ตอนเวลาทำโอนะคะ มีแอปพลิเคชัน Sunvie แล้วค่ะ เป็นมานานแล้วด้วยค่ะ เป็นสมาชิกมานานแล้วตั้งแต่ตู้มาตั้งใหม่ ๆ เลยนะคะ ตู้มันสะสมแต้มได้ แต่ว่าทุกคนจะต้องมีแอปของ Sunvie ด้วยนะคะ ถึงจะใช้ส่วนลดได้ของตู้ได้นะคะ